สวัสดีค่ะมื้อนี้พ่อพ่อกับคนกลางป่าสายลุยอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพาเขาไปขุดหน่อไม้ ไปกันเลยไปเบิ่งหน่อไม้มาแหละ ถูกขุด เบิ่งไปขุดหน่อไม้เนาะ เด้อ ไปแล้ว พบพ่อกับเฮาอีกแล้ว มื้อนี้สิเข้าป่าหน่อไม้ สิมานอยู่บ่ ยายเซลนี่ หน่อไม้นางดินนะพี่น้องเด้อเอิ้นพี่น้องหน่อไม้นางดิน หน่อไม้บ้ำ
ข้าไปได้
เอ้าฟังทั้งพุ่นมา อืมมันก็มีอยู่หมองให้ซับ เออ อืมนั่นนั่นแหละ อืม เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าเข้าแม่นอยู่บ่ฟังนั่นอยู่บ่
อืมเห็นไหม
นี่มาฟังน้ำแม่พี่คือว่า โอ้ย กล่องกุด อืม เออนั่นแหละ มีฝั่งนี้กับฝั่งนั้น แม่นฝั่งนี้ฝั่ง ฝั่ง มันสิออกกำเงียงมันนะ เดี๋ยวเลยฉัน สักบักพักหนึ่งบัดฟาดงัด จุย
หักแหละ
นี่ โอ้ บ่เลือก
นี่ไปเลย
แม่ยายมันไล่ใกล้เลย นี่ทุกคนฟาดหัวมัน ไก่เวียนเขา ซับเท่านั้นแหละมันเป็นหมองผีฟ้าฟัง สะบัดเป็นเหนียงมัน มันก็บอกนี่ ต่อภาพหน่อไม้ หน่อขาวหน่อบ้าง หน่อโลก หน่อต่อไปเลยนะพี่น้อง หน่อนี้หน่อสวยเลย โอ้ย นี่ ใส่จะบ่ได้ ขุดมาทางไหนเด้ ขุดมาแต่ทางเทิงเลยใคร มาขุดทางเทิง เรื่องเห็นบ่หน่อไม้ หน่อไม้งาม แต่เขียวแล้ว เขียวจังหน่อย เขียวแล้วยังบ่ขาวบ่ขาว เขียวแล้ว ได้สิได้ สิบ่ได้หน่อไม้อัน ตรงนี้ได้ โอ้สิขุดไปเลย ขุดหน่อไม้ นี่สับเลย นี่ โอ้ย สับอ่อนอยู่โอ้ย สวยสวยสวย สวยมาก เลยแบบ เบิ่งอันซ่อนมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กำลังขุด ดิซ่อนทั้งลุมพอดี ทั้งนมทั้งเทิงที่ก่อน เสียมมันนั่นโพดเอ้า เสียมมันยาวโพด
โอ้โห
<laughs> โอเค เนี่ย ดื้อ อืม ตัวนั้นมันสิตัวนั้นมันสิอ่อนได้ตัวลุมน่ะ ต้องซับซุ่มน้อยออก อืม สั่นที่จะได้ซ่อนกันเนาะ
ใหญ่ได้ใหญ่เลย
ใหญ่บ่
อืม
นั่นแหละมันกำลังโอ้สวยมาก หน่อสวย
เนาะ
ใส่ละปลายมัน เออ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 
โอเค
โอ้ เมื่อสอมจะเฮือน เอาแก่จังหน่อย ยับไปอีก เออไปตาละดอน
โอ้ หมดหมดเหือหมดแหงเลย เสียมันนี่
เสียมเสียมมาตรฐาน มันออกเนาะ งัด คือยาก จุบ ต้องได้เอาผ้าไข่เอ่ย
เสียมนี่
เฝ้างัดเอาแห้งๆอีก จุบ นั่นแหละเออจุบของเก่าน่ะจังเขาเมื่อจังสม จุบอีก ใหญ่เนาะ อันนี้ขาดเลยบัดนี้
เมื่อเลยใหญ่
มันขาดก้อนจะเฝ้างัด อืมอืมนี่ขาดเลย
โอ้
ว้าว
พอเราข่อยจังเหือแตกเหือแตน
ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด
ข่อยบ่เคยหาหน่อไม้ได้ยาย
บ่เคยหาหน่อไม้ใหญ่ที่สุดบ่เด้อเด้อเด้เด้เด้ จัมโบ้เด้อเด้อเอาขี้ดินออกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตามเธอเธอเลยใหญ่ปะจ่อย โบ สวยมาก พี่น้องเอ๋ย สมคำเล่าลือ หน่องามแล้วขาวจั่ว เห็นบ่ โอ้ จุก รับบ่
โธ่
<laughs> ลามติกว่ะ
โทษน้ำอันนี้ โอ้ ได้กินทำไมนี่ทรมาน
ซับออกมาโหลดแล้วจึงเอาผ้าตอกเอาอีก เอาได้เลยว้าวหนอขาว ทั้งคุมทั้งพื้นมันเด้ สวยบอ สวยมากแต่ว่าคุดเลิกเท่าไรพี่น้องเอ้ย เมื่อยคุดนี่เมื่อย สวยบอ สวยบอ
นี่เขาเอา
บอ ไปก็ไม่อีก บรรยากาศก็ อันนี้ก็หน่อไม้ เขาก็สิขุดตามอัน นอลืมเพิ่นเนาะ เพิ่นสิขุดตามลำอันเพิ่นเกิดใหม่ ขุดตามลำเพิ่นเกิดใหม่แล้วก็ เขาก็สิถมไว้ละบัด ถมไว้ก็เด้อย่านั้น พี่หนา ถมไว้ก็ให้เพิ่นเกิดใหม่ เอาแล้วก็ถมไว้ หน่อต่อไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยเฮาหวานเนี่ยขาวงามบ่ นี่ งามเด้ ทั้งรุมมันเด้ งามมากงามมาก ฟังทางนี้ดิ มันอยู่คนละฝั่งได้ เดียวกันบ่
เดียวกัน อุ้ย
อือตัวนั่นแหละฟังมันจะอยู่ หาหน่อไม้แล้วเมื่อเด้อเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้แล้วแล้วเมื่อแล้วเด้อ ทางเขาสิมือ ทางย่างเด้อนี่เด้อ ขวมห่วยไปฟังนะ อ้าวไตครัวบัดนี้ <laughs> โอ้แต่เว้นนะต่อ เห็นบอกมันมีบากสำได้หาหน่อไม้ สายน้ำ
ห้วยไผ่ เวลาไปไต่ขอนหนุนหนู
คานเอาบ่
ทำน้ำขึ้นมาได้
ไปไม่ได้แหละ
มันจะรู้มันรอด
ทางวิบาก ถึงแล้วอย่างปลอดภัย น้ำคุณ เอ๊ะตัวนี้เห็นเครือยานางสูงกว่า น้ำกำลังลง ฝนตกใหม่ฝนตกเมื่อคืน อันนี้มันยังมาได้ มันบ่แม่นบักเดือ ลกเบิ่งดูลกเอาเบิ่งดู
เขาไปขีดท้องเขาเลยว่าขีด
ในมันบอก
เขาขีดมา
อืม ผักกรูด
ไปขีดนี่ รอ ไปขีดรออัน ให้เขา
ว่าได้แตน ย่านเถอะได้ โอ้เป็นแห้งหดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง ผักกรูด ไปผักน้ำ นี่คือผักน้ำ พายหน่อไม้ ว้า ที่เป็นตาพลาด ตุ่มเยอะ ขึ้นห้วย ขึ้นห้วย สำหรับคลิปนี้เฮาก็ใส่พี่น้องเบิ่งตอนนี้เราพี่น้องเนาะนี่เด้อ ผลงานของไปหาหน่อไม้มื้อนี้ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามคนกลางป่าสายลุยนำเนี่ยเด้อ สวัสดีค่ะ